สวัสดีจ้าทุกคน ดอกชบาซ้อนสีเหลืองเฮาก็บานอีกแล้วเนาะจ้า พามาเลาะชมสวนเนาะจ้า ชมดอกไม้บานคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ลมว้อยๆดีๆนะจ้า เย็นดีคักเนาะค่ะ สีเหลืองอร่ามงามตาเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกชวนชมเฮาบานอีกแล้วเนาะจ้ะ รอบนี้บานสามดอกเนาะค่ะพี่น้อง สีสันงามดีเนาะจ้ะ ดอกเทียนหยดเฮาก็เริ่มบานเต็มที่แล้วเนาะจ้ะ บานตะมุตะมิเลยเนาะจ้ะ เพิ่มความสดชื่นนะจ้ะพี่น้อง เห็นดอกไม้บานงามๆก็สดชื่นดีนะจ้ะ สีสันงามดีนะจ๊ะพี่น้อง พามาชมดอกไตติ้งด้านนอกเนาะจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะ บานดกดกเนาะค่ะ ดอกเทียนหยดเฮาก็เริ่มบานเต็มที่แล้วเนาะจ้ะ บานตะมุตะมิงามดีเนาะจ้ะ ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันก็สิเป็นดอกบานบุรีเนาะจ้ะ ดอกบานบุรีนี่ก็บานงามดีเนาะจ้ะ งามคักพี่น้องทั้งงามทั้งดกเนาะจ้ะ เห็นความงามแล้วก็อดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ่ายมาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะ เห็นดอกไม้งามๆก็สดชื่นดีเนาะจ้ะพี่น้อง มุมนกน้อยนะคะ ดอกไต้ติ่งนี่ก็สีงามคือกันเนาะจ้า พามาชมบรรยากาศหลังฝนตกเนาะจ้า ดอกไม้ได้รับน้ำฝนก็สดชื่นอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่มความสดชื่นนำกันเนาะจ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีเนาะจ้ะพี่น้อง พอดีเมื่อคืนฝนตกเนาะค่ะ บานดกคักอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นก็อดบ่ได้เนาะจ้ะ พามาเลาะชมสวนดอกไม้เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มีลมวอยๆเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกเทียนหยดเฮาก็บานหลายช่อเลยเนาะจ้ะ สีสันงามดีเนาะค่ะ ดอกไตติ้งนี่ก็บานงามคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกบานบุรีเนาะจ้ะพี่น้อง บานเต็มต้นคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ถ่ายตอนสายๆเนาะจ้ะ พอดีไปธุระข้างนอกเขาก็มาเนาะค่ะ สิมีแดดจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ลมวอยๆเย็นดีเนาะจ้ะ ต้นกุมารนี่ก็กำลังงามเนาะจ้ะพี่น้อง มุมสีเขียวเนาะจ้ะก็กำลังงามคือกันเนาะค่ะ พามาเลาะชมสวนดอกไม้เนาะจ้ะ หลายคักแต่ดอกบานบุรีเนาะจ้ะ ดกดกเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังบานเต็มที่เนาะค่ะพี่น้อง พามาเพิ่มความสดชื่นเนาะจ้ะ ช่วงยามมื้อเช้าเนาะค่ะ สีเหลืองอร่ามงามตาเลยเนาะจ้ะพี่น้อง บานเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนาะจ้ะ งามคักพี่น้องเอ้ย พามาเลาะชมสวนดอกไม้ด้านนอกเนาะจ้ะ ดอกต้อยติ่งก็บานหลายคือกันเนาะจ้ะด้านนอก ค่ะบานดกดกเนาะจ้ะ ค่ะดอกตูมก็หลายหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะผักผงชูรสก็กำลังออกยอดงามเนาะจ้ะพี่น้อง ผักหวานบ้านก็ยอดอย่างหลายเลยเนาะจ้ะ ขึ้นไวๆเนาะจ้ะพี่น้อง กินนำก็สิบ่ทันเนาะค่ะ ดอกพุดน้อยเราก็กำลังใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นพุ่มดีดีเนาะค่ะ ต้นกำลังใหญ่เนาะจ้ะ ค่ะดอกต้อยติ่งอีกด้านหนึ่งก็บานดกคือกันเนาะจ้ะ แต่เป็นมุมข้างนอกเนาะค่ะ ชมความงามของดอกไม้นำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกเทียนหยดเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ย ข้อยสะออน ดอกบานบุรีเนาะจ้ะ ดอกอย่างคักเลยเนาะค่ะ เทียนหยดอีกช่อหนึ่งกำลังบานเต็มที่เนาะจ้ะ มางามโพดงามเหลือแต่พี่น้อง เห็นความงามของเธอแล้วก็อดบ่ได้เนาะจ้ะ เก็บมาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ บานเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่พี่น้อง งามคักเนาะจ้ะ เอาแต่ดอกไม้มาให้ชมให้เบิ่งก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้า